สวัสดีท่านผู้ชมและเหล่า Dhammanista ทุกท่านค่ะสำหรับพระสูตรในสวนพระสูตรที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่กันบ้างนะคะ มาอยู่ที่สวนวชิระเบญจทัศน์นะคะ หรือว่าสวนรถไฟนั่นเองค่ะ ข้างหลังครูบิ๊กนี่ก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ สรรพสัตว์น้อยใหญ่มากมายนะคะ เช่นเดิม วันนี้มาถึงพระสูตรที่ ยี่สิบสี่ แล้วค่ะ พระสูตรนี้ก็เป็นพระสูตรสั้นๆเองนะคะ ชื่อว่ากุมารกสูตรค่ะ กุมาร กุมารก็แปลว่าเด็กน้อยๆเนี่ยนะคะ ถ้าใครจำได้เราเคยพูดกันว่าวิธีการให้ชื่อพระสูตรเนี่ยก็จะมีอยู่สามแบบนะคะ แบบหนึ่งก็คือให้ชื่อพระสูตรตาม บุคคลที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็พอจะเดาได้ว่าสำหรับพระสูตรนี้นะคะ พระพุทธเจ้าต้องทรง แสดงธรรมต่อเด็กน้อยๆแน่เลยค่ะ คือกุมารกะนะคะ ก็เป็นจริงเช่นนั้นค่ะ เพราะว่า เหตุนี้นะคะ เหตุของพระสูตรนี้เกิดที่ขณะทรงประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารค่ะ เมื่อขณะที่ทรงประทับอยู่นะคะ ก็ทรงทอดพระเนตรไปเห็นเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งค่ะ กำลังจับปลาอยู่นะคะ แล้วก็แน่นอนเราก็ทราบกันดีว่าการจับปลานั้นเนี่ยก็เป็นการทำปาณาติบาตนะคะ ก็คือผิดศีลข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ พระองค์จึงทรงเข้าไปชวนเด็กเหล่านั้นคุยนะคะ เวลาพระองค์จะแสดงธรรมอะไรเนี่ยส่วนมากก็จะใช้วิธีการถามคำถามนะคะ ก็ไปทรงถามเด็กกลุ่มนั้นว่านี่พวกเธอ พวกเธอเนี่ยไม่ชอบความทุกข์ใช่หรือไม่นะคะ เด็กหนุ่มก็ตอบว่าใช่เราไม่ชอบความทุกข์นะคะ ทรงถามต่อไปอีกว่าความทุกข์เนี่ยไม่เป็นที่ปรารถนาของพวกเธอใช่หรือไม่ เด็กหนุ่มก็ตอบว่าใช่เราเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ปรารถนาความทุกข์นะคะ พระองค์ก็เลยทรงขมวดเลยค่ะ บอกว่าก็เหมือนกันนั่นแหละ ในเมื่อดูสิขนาดพวกเธอเองเนี่ยยังไม่ชอบที่จะมีความทุกข์นะคะ ยังกลัวความทุกข์เลย ดังนั้นถ้าพวกเธอเกลียดความทุกข์กลัวความทุกข์ไม่อยากเจอความทุกข์เนี่ย เราก็ขอสอนพวกเธอนะว่าพวกเธอเนี่ยอย่าทำบาปทั้งในที่ลับแล้วก็ที่แจ้งเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อเธอทำบาปไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ก็ตามเนี่ยบาปกรรมนั้นนะคะ ก็จะตามสนองเธออยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเธอจะหนีไปที่ไหนนะคะ ก็ไม่มีทางที่เธอจะ หนีพ้นผลของบาปกรรมที่เธอทำเอาไว้ได้เลย อ่า นี่ก็คือกุมารกสูตรนะคะ ที่ทรงสอนเด็กหนุ่มน้อยๆที่กำลังทำปาณาติบาตอยู่นะคะ ว่าอย่าพึงทำให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับความทุกข์ได้รับความเดือดร้อนเลยนะคะ วิธีการสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าท่านก็จะทรงยกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวใกล้ๆตัวเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นอุปกรณ์ในการสอนนะคะ อย่างกุมารกสูตรที่ว่านี้ ก็ทรง สอนจาก พฤติกรรมใกล้ตัวของเด็กหนุ่มกลุ่มนี้ล่ะค่ะ แล้วก็สอนง่ายๆเลยโดยการเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองค่ะ ว่าพวกเธอคิดดูสิ พวกเธอก็ไม่ชอบความทุกข์เดือดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเธอก็อย่าไปทำความทุกข์เดือดร้อนนี้ให้กับใครนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะก็คือกุมารกสูตรนะคะ เราฟังแล้วก็พึงน้อมเข้ามาใส่ตัวว่าเราเองก็จะไม่ทำบาปทั้งที่ลับแล้วก็ที่แจ้งเหมือนกัน เพราะสิ่งที่มีตาวิเศษนะคะ มีเลเซอร์เห็นแน่ๆ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็คือกฎแห่งกรรมที่จะตามเราไปนั่นเองทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปดีๆนะคะ ที่มี ประโยชน์ต่อการเดินทางทางจิตวิญญาณแบบนี้ แล้วก็อยากจะพบกันอีกเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ กด subscribe ช่อง Dhammanista Channel ของครูบิ๊ก ช่องสำหรับนักเดินทางทางจิตวิญญาณ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปที่ดีต่อการเดินทางทางจิตวิญญาณแบบนี้นะคะ กดง่ายๆที่มุมจอด้านนี้เลยค่ะ สำหรับพระสูตรนี้นะคะ ครูบิ๊กก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในพระสูตรหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามค่ะ สำหรับพระสูตรนี้สวัสดีค่ะ